มาอย่างไวแต่ก็ไปอย่างเร็วนะครับสำหรับพายุคันแมกีที่ล่าสุดเช้าวันนี้ 8 พฤศจิกายน 68 กำลังจะสลายตัวแล้วครับ หลังจากเขาขึ้นฝั่งมาที่เวียดนามตอนกลาง ตอนนั้นเป็นพายุไต้ฝุ่นอยู่นะครับ ก็อ่อนกำลังลงกลายเป็นพายุโซนร้อนดีเปรสชันแล้วก็เข้ามาถึงไทย ก็อ่อนกำลังลงอีกกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำและล่าสุดเช้าวันนี้กำลังจะสลายตัวแล้วครับ ดูได้จากปริมาณเมฆนะครับ แต่ทีนี้เฝ้าระวังต่อครับ ทั้งวันนี้วันที่ 8 และวันพรุ่งนี้วันที่ 9 บางพื้นที่จะมีฝนตกหนักได้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันตกของภาคอีสาน ภาคกลาง รวมไปถึงภาคเหนือครับ โดยการเฝ้าระวังของวันนี้ 8 พฤศจิกายน 68 กรมอุตุก็เตือนภาคเหนือ จะมีฝนตกหนักได้ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคอีสานมีจังหวัดเลยและชัยภูมิครับ ภาคกลางมีนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ภาคใต้มีภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนวันพรุ่งนี้ 9 พฤศจิกายนนะครับ ก็เฝ้าระวังพื้นที่ภาคเหนือ มีแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา และตากครับ นอกจากนี้ก็ยังมีคำเตือนนะครับจากทางปภ.สำหรับจังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยา ยังต้องเฝ้าระวังระดับน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาที่อาจจะปรับเพิ่มสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง จากการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยา 2,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอยู่นะครับ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 10 จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังในพื้นที่ภาคกลางครับ มีอุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี อยุธยา ลพบุรี ปทุมธานี นนทบุรี และสมุทรปราการครับ ส่วนพายุอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็คือไต้ฝุ่นฟงวอง ทางกรมอุตุยืนยันนะครับว่าเส้นทางการเคลื่อนตัวของเขาจะไม่ได้เข้าไทยครับ โดยจะไปเฉียดบริเวณตอนเหนือของฟิลิปปินส์ก่อนจะมีการเคลื่อนตัวขึ้นไปนะครับ ว่าแต่ว่าช่วงเช้าวันนี้ 8 พฤศจิกายน 68 ฟ้าฝนที่บ้านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นยังไงบ้าง ท่านอยู่จังหวัดไหนอำเภออะไร โดยเฉพาะท่านไหนที่อยู่ติดกับแม่น้ำลำคลอง สถานการณ์เป็นยังไงบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ